สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วสองสาวขาด
มาอีกแล้วค่ะ
พี่พรแล้วเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเด้อ
อ้าว
แล้วเปลี่ยนเป็นอีหยัง แฮกแฮกพาพาม่วนบ่อีหยังคือเก่านี่ล่ะแล้ววะ อันเอ้ยพรแล้วบ่ได้มามื้อนี้แล้วไปหาพี่ปีเด้อจ้ะเด้อมามามาพี่น้องมาลุยลุยกับพี่จอยคือเก่าเก็บเห็ดสองสาวปลาแตกคือเก่าล่ะจ้ะ นี่เนี่ยเห็นแล้วดอกเห็ดนี่ตุมุติมีอยู่พุ่นน่ะเว้าโพดคัก ไปไป มามามาพี่จอยลุยเฮา โอ้ยมึงดอกนี่เด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะ อืม งามงาม เจ้าก็ได้อื้อจังแม่นงามมึงติล่ะ ไปใส่สิทาย อืม พูน ตูดปูดอยู่ มึงเด้อ มึงเด้อพี่น้องรุ่นรุ่นเด้อพูนน่ะ ปาด โอ้ย มีอีกบ่ หืม อืม ดอกกันหน่อยโพดเอาไว้ซะ เต็มกำมืออีกแล้วเบิ่งเบิ่ง อืม ฟินฟิน นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเลิกงานแล้วก็ลืม อันมาปลาเห็ดแต่ว่าลืมหยังหูบ่มื้อเช้านั่น ลืมมีดเว้ากับพี่จอยบ่พากันได้มีดมาซ้ำแต่ว่าบ่เป็นหยังจ้ะบ่แม่นอุปสรรคเนาะเก็บเห็ดอย่างเดียว นี่ พี่น้องเห็ดกำลังออก เห็ด เมื่อวานนี่มีแต่ดอกงามๆพี่จอยเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องจ้ามาเก็บเห็ดนำแพทนำพี่จอยเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้พาลุยอีกแล้ว จ้ะเปิดเปิด มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วฝนสิไล่แพทกับพี่จอยแล้วเด้อจ้ะเด้อ ไป เก็บเห็ดกันเลย โอ้ยเห็ดตุมุติมิอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่เบิ่งติล่ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ อืม อ๋ออุ๊ย เอาจังใดนี่หึอ้าว นี่ ปิดหลุมไว้ปิดรูไว้จ้ะ งามเนาะดอกนี่เนาะ บ่แม่นแมนแล้วนี่แมนโพดนะเห็นบ่ แมนอยู่จ้ะ นี่ เมื่อวานนี่ออกจากป่าแล้วนึกว่าสิได้เมื่อก็บ่ได้เมื่อพี่น้องบัดที่นี่ไปหาแฟนอยู่บ้านหมู่เล่า หมู่อันเล่าเพิ่นมีแฟนคนเวียดนามที่แพทย์เคยพาไปเก็บเห็ดดำนำล่ะจ้ะโอ้แพทย์ก็แบ่งเห็ดให้นางนางดีใจว่าซั่น ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่ดีใจ ได้กินเห็ดผึ่ง <laughs> ปาดพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งได้ยินแต่เสียงพี่จอยทั้งนั้นนี่เบิ่งเบิ่ง สองคนมาสองคนขาดเอ้ยพรนะจ๊ะโทษเอิญอัน คุณนายบุษบา บ้านนอกบ้านนาเราก็บ่ว่างจ้ะเพิ่นเฮ็ดเฮือนเพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นกำลังสิเล็งให้เฮือนแล้วจ้ะ มันคือมืดเขามืดเขาแท้ละพี่น้องจ๋า <laughs> ต่ำลงมาต่ำลงมาแล้วฝนหลายอย่ามาตกห้ำข่อยเด้อ ข่อยสิพาพ่อแม่พี่น้องข่อยเก็บเห็ดม่วนๆเบิ่งดอกนี่เด้อจ้ะเด้อ โอ้ย <laughs> เจ้าก็ได้เนาะจนมาแตก แตกเขิบเลย เจ้าดอกใหญ่คักหลาย อือ นี่จ้า โอ้มาเจอฝรั่งผัวเมียเพิ่นเขามาเก็บก่อนแล้วจ้ะ ใช่นะพวกแพทกับพี่จอยเขาแถบนี้ก่อน เพราะว่าเพิ่นหามาจากแถบพุ่นแต่ว่ากะลองหาเบิ่งจ้ะพี่น้องได้คือเก่าล่ะแพทว่ามันหลงตาเพิ่นคือเก่าล่ะเนาะ หลงตาคือเก่า ดอกเห็ดกำลังออก อ้าว อุ้ย ดอกนี้สิจ้ะ ดอกนี้เด้อคุณน่ะ เอ้ย น้องจ๋า มือใดก็คักคักเฮ็ดก็ได้ เนาะ มีแต่มือคักคักอืม ว้าวเบิ่งขาเราติล่ะนั่นโอ้ย งามกระโดด น้ำหินมันอยู่ในไตอันจังซี่นะ ดอกอีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมาเก็บเห็ดนำแพทเด้อจ้ะเด้อ งามหลาย เห็นบ่ อืมตัวนี้ อืม เออ แมงกุจีกินแล้วได้คือเก่าจ้ะนี่ ในส่วนหนึ่งเนาะ ดอกหนึ่งจ้ะ อ๋อนี่ หลายดอกอยู่เด้อนี่นี่เห็น ฮะ
ที่ได้ดอกใหญ่น้ำเขางัดเอาดอกน้อยจนตาลาย
บ่ โอ้ยแฝดเป็นตัวนี้พี่น้องจ๋า ฝาแฝดด้วยจ้ะเด้อนี่
เดี๋ยวนี้เขากำลังสื่อคาถา
เสกคาถาจ้ะ
คาถาจงใหญ่จงใหญ่
จงใหญ่จงใหญ่ไม่ใหญ่ก็ขอให้อวบและอัน นี่
ทั้งใหญ่ทั้งอวบทั้งอัน
อวบอันไปเลยคุณน่ะ
เดี๋ยวพาไปหา
ไปไป คาถามา
เอาติ
อ๋อมื้อนี้บ่มื้อนี้เพิ่นไปเพิ่นบ่ได้เอาหยังไปส่งแล้วเพิ่นไปกินข้าวกัน แฟนเพิ่นอยากไปนำเพราะมื้อนั้นมื้อนั้นเราบ่ได้ไปนำแล้วเราอยากไป <laughs> นี่โอ้ยงามหลาย ไปโลดแพทว่า
จำนี้แหละเจ้าก็ไปโลด
โอ้ยเจ้าสิไปยามใดเจ้าก็ไป
น้ำมันเจ้าเขาไม่ได้เสียค่าน้ำมัน
อืมบ่ ยามใดก็ไปโลดแต่ยังวะ ข่อยบ่ได้มีเวลาแพทเพิ่งยุ่งแพท <laughs> โอ้ยเห็นบ่พี่จอยห้อยเพิ่นตัดขาไปนี่นี่เห็ดอยู่นี่ เห็ดผู้ยุอยู่นี่เห็นบ่ เพิ่นบ่เอาดอกจังซี่เฮาล่ะคือมักแท้เห็ดดอกจังซี่ มักมักเห็ดดอกตุมุติมิสิพี่น้อง นี่ ห้อยเพิ่นเอา ฝรั่งสองผัวเมียเมื่อกี้เพิ่นเก็บ จ้ะ เฮาก็เอานี่ เนาะพี่น้องเนาะ ดอก อ่อนๆอวบๆงามๆนี่มักคักละแพทนี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ <laughs> เห็นบ่ รุ่นนี้แกงแสบจ้ะ ยังออกอยู่พี่จอยโอ้ยนั่น <laughs> หัว ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยผู้โยอยู่นี่จ้ะ นี่พี่น้องจ้าดูสิโอ้ย ตุปุติปิอยู่ ฟินคักแท้ละ นี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ ดอกนี่บ่ได้ว่าน้อยเด้อนี่ นี่กำลังกินจ้ะ เห็ดใบหล่นเด้อจ้ะเด้อ ดอกกำลังตะออตะแอเห็นบ่พี่น้อง ขา ขาเจ้าช่างอวบเหลือเกิน หลวงจีนน้อยนะจ๊ะเนี่ยเนี่ย ดูสิพี่น้อง เบิ่งซอยกัน เบิ่งซอยกันแม่นบ่นี่ บ่เหลือ พี่น้องเอ้ยสองดอก สามดอก โอ้ยนั่นถือหัว หัวหัก สี่ดอกจ้ะ นี่ เห็นปะ อืม เก็บจ้ะเก็บ ขาอวบอวบมาจ้ะเนาะ ขาขาวขาวอวบอวบจ้า นี่ นี่อีกสองดอกจ้ะ เห็นปะ สวยงามมากเลยจ้ะ ฟินฟิน <laughs> จีนหน่อยตัวนี้ แพทแพทเห็นอยู่นี่อีกดอกหนึ่งด้วยจ้ะเด้อ นี่จ้ะตัวปูอยู่นี่ แม่นแม่นละแม่นอีหลีจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เห็นหยังบ่จ้ะพี่น้องจ๋า เฮ้ย เห็นบ่ <laughs> ตาหักเนาะพี่น้องเนาะ นี่อะไรคะนี่อะไร ใช่เห็ดเพิ่งหวานหรือเปล่า ใช่เลยจ้า แฝดนะจ๊ะนี่ ฝาแฝดเล็กๆดอกตะมุตะมิน่ากินจังเลย นี่อีกดอกหนึ่งแท้ แม่นคักๆนั่นเห็นบ่ นี่ <laughs> โอ้ยขาเพิ่นนะ นี่ นี่นะพี่น้อง เนาะ ขาเจ้าช่างอวบเหลือเกิน อวบจริงๆ ผู้สาวขาแตก จ้า ดอกหนึ่งเนาะ ตุปุติปิดีค่ะพี่น้อง ดอกเห็ดก็ได้ มันก็สิได้แต่ตุปุติมีเห็ดวัยรุ่นนี่ล่ะ เพราะว่าอันเพิ่นเข้ามาก่อนน่ะนะพี่น้อง เฮามาเก็บที่หลังเพิ่นเฮาก็สิได้แต่ดอกตุปุติปิจังซี่แหละ ดอกตั้งโกโจเกเจเพิ่นเก็บไปเบิดแล้วจ้ะ เอ๊ะพี่เอนจอยแล้วไปทางไหนนะครับ คุณเอนจอยไปไหนแล้ว นี่อีกจ้าตุมุตุมีก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ น่ารักดีอ้อยนั่นหัวหาคุย นี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ขั้นแขว เห็ดแต่หัวเห็ดหัก สละเห็นอีกอยู่เด้ นี่จ้ะ แล้วหน่อยพวกตัวนี้ก็เอา เล็กมาก เล็กมากเอานี่นี่ก็แม่นเห็ดตัวนี้วาย <laughs> แนมบ่เห็นเลยเมื่อกี้ดอกนั้นก็เอาไปก่อนซะแล้วหน่อย ไว้เพื่อผู้อื่นมาเก็บเนาะ เอาแต่ดอก รุ่นนี้ซะ รุ่นนี้มีรุ่นอยู่เห็นบ่ ดอกใหญ่ๆอวบๆ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอานี่เด้พี่น้องมันหลงตาเพิ่นโอ้ยนี่ นึกว่าสิบ่พอซะแล้ว ดอกสวยๆ พออยู่นี่นี่ บาด งามเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเบิ่งติล่ะ นี่ งามหลายนี่ สามดอก สุดยอดเลยเลยนี่ แข็งเป๊กเลย ไอ้ยะบริเวณใกล้เคียงกันพี่น้องโอ้ย งามคักงามงามงาม นี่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  <laughs> เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ นี่จ้ะพี่น้องโอ้ดูขาเขาสิปอดเสียงมาเลยโอ้ยดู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  ปาดพี่น้องจ๋า พูน่ะเต็มจออีกแล้วเห็ดนี่ เห็ดเต็มจอจ้ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปงามๆ เอาไว้เถอะพี่น้องเบิ่ง วาดเบิ่งเบิ่งเด้อฟังเสียง พูน่ะโอ้ย เบิ่งเบิ่งเหงาเราพูน่ะ หืมถ่ากำลังสิโจมตีเราพี่น้องเบิ่งแล้วอ้วนคักหลายจนเราแตกไหมเนี่ย เบิ่งมือแพทย์กำบ่หุ่มเด้อ เห็นบ่กำไม่หุ่มจ้ะ ใหญ่มากโอ้ย ป้าดติโถ เบิ่งโอ้ย พี่จอยอยู่ทางใต้ <laughs> สุดยอดอีหลีพี่น้องจ้ะเนาะ อืม เจ้าก็พรางโตได้ดีเนาะ นี่พี่น้องจ๋า <laughs> แพทเห็นแต่หัว สองดอกพุ่นเด้แม่นบ่นั่นอีกดอกหนึ่งแม่นจ้ะนี่ ดูจ้ะ นี่ สวยสวย สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ เอาแต่ดอกนี่ ดอกนี้พอลุ่นพอเอาได้ ดอกนั่นน้อยโพด มาพี่อีก ตัวนี้ก็เอาได้จ้านี่ ตัวนี้ก็เอาได้จ้ะ ดอกนั้นถืออรุณสกรรม ถากกินจ้ะ ถากกินแล้วให้เรากินซะ เห็นแต่หัว ไวๆ ใช่จริงๆด้วย <laughs> นี่จ้ะ เอ้านั่น <laughs> จ้ะ ล่นได้แต่ว่าห้ามหัวหักนะ จ้ะดอกสวยๆ ดอกนี้ได้บ่ใส่ได้บ่พี่น้องโอ้บ่ได้แล้วจ้ะ ใส่บ่ได้ใส่บ่ได้เอาดอกนี้ซะ เอาดอกอ้อๆนี่เนาะ จ้ะ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงกันอีก จะได้ใส่ละแพทเห็นอยู่เมื่อกี้ นี่เด้ ดอกนี้ข้างงามจ้ะนี่ อ้อๆเลยสวยๆเลยจ้ะนี่ เนาะปิดหลุมก่อน สวยมากคุณนะ ได้เห็ดหลายเติบไปได้จ้ะเด้อเบิ่งเห็ดแพทนี่ ถ้าตัดขาออกมันสิงาม เห็ดผึ่งเลือดดอกนี้งามค่ะพี่น้องอื้อมันมีสองดอกนี่จ้ะ เอาเด้บ่เอาบ่ได้งามปานนี้ เอา เออนี่อุ้ยพุ่นน่ะเบิ่งขา พี่อีกดอกหนึ่งเอา เห็นสามดอก สี่ดอกแต่ว่าที่ที่เอาได้ของใส่โอ้ย หืมหัวหักซ้ำ นี่จ้ะพี่น้องจ๋างามคัก ขายาว นี่อีกดอกหนึ่งนี่ อ่า จ้ะ ดอกนี้เราถือกินไปหลายแล้วบ่เอาดอก เห็นยังบ่จ้ะ <laughs> อุ้ยนั่นพุ่นน่ะโอ้ พี่น้องว้ายสองดอกมันเด้อนี่ นั่น จับปึ๊บหัวหลุดปั๊บ เงือดหลาย นี่ เห็ดสวยๆของเราเนาะ สวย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  จ้าอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งนะ จ้ะ เนี่ยตุมุอยู่เนี่ยเนี่ยป๊าด ว้าย
ดอกใหญ่บ่
ดอกมันกำลังโผล่ขึ้นจากดินน่ะพี่จอยก็ใหญ่เติบอยู่นั่นแหล้ว ขาวจั๊วะ โอ้ยคุณนะ ติดลมไว้ก่อน โอ้ย ไอ้จอยแล้วได้เฮ็ดเต็มกระตาหน่อยแล้ว กระตาหน่อยวะติ ใช่แล้วจะมีกระตาหน่อยๆติดรถมา มาพอกันแล้วก็ส่วนกันเข้าป่าส่วนตัวบ่มีวิ
เขาป้าเพิ่นนะ
แต่ว่าอย่า
เพิ่นว่าบ่เขาบ่ได้
บ่ได้บ่ได้ต้องติดไว้
อีหยังว่าเราเขียนบอกที่นี่
คันอยู่เดนมาร์กนะฟ้าวมาเด้อแฟดบอกอยู่
อยู่เดนมาร์กนี่ละ
ผู้ใดอยู่เดนมาร์กคันอยากมาเก็บเห็ดฟ้าวมาช่วงนี้เห็ดกำลังออก
อันขับรถประมาณสักสองสามชั่วโมงนี่ละ
ปาด <laughs> ไกลเติบอยู่เด้อกันนะ
ไปเติบแล้วก็คือเพิ่นออกมาพี่แล้ว
พ่อแม่พี่น้องเพชรแลนหันหน้ามาเลยพี่จอยเจ้าบ่เห็นมาได้
บ่เห็น แม่พี่น้องเกือบเป็นเตะหัวหล่อนฮุบ
เกือบ เกือบแม่พี่จอยเตะหัวขาด
ย่างอันนั้นนั่นขาต่อหน้าต่อหลังอยู่
อืม
เนี่ยมันเห็นอันเฮ็ดมันปูไปแล้วแต่อึ้งให้เฮ็ดมันปู
โอ้ สองดอกว่าที
สองดอก เว้าถึงเฮ็ดมันปูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พี่จอยแล้วเต็มกับตาหน่อยแล้ว
ตาหน่อยแล้ว
ดอก มันกำลังขึ้นได้นี่พี่จอยนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดกำลังจะขึ้นอีกแล้วเนี่ยตรงใดมันซุ่มมันก็สิขึ้นอยู่สั่นแหละ
บ้านเขามันหลังหน่อยเขาเขาประหยัดได้อยู่
จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิงเบิง เห็ดพิษ แต่ว่านี่ใช้เบิงดอกนี่มันแมนเห็ดพิษให้อหย่างนั่นว่าเห็ดพิษทั้งสองเลยจ้ะดีนะที่แพทย์บ่จับถือเพิ่น สวยสยองนะจ้ะเนี่ย
ยางอยู่ตั้งโขกก็คือบ่เห็นป่ะ
<laughs> นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้เนี่ยคอยลงมาเพิ่นเปลี่ยนจังสิเพิ่นละเห็น
นี่ นี่ห้อยเพิ่นเอาไปเห็นบ่ นี่อีกดอกหนึ่ง สองดอกจ้ะ ใส่ได้บ่นี่พี่น้อง เป็นตะเลือตนแท้ สิเอาเพิ่นหรือว่าสิให้ผ้ากินให้เรากินซะเนาะนี่เพิ่งห้อยเขาเจ้าตัดขานี่ <laughs> แต่สิซองผัวเมียน่ะที่เพิ่นมาก่อนน่ะ เอาให้ทากินซะ นี่อีกดอกหนึ่งเพิ่นตัดเอา หันสิ เหลือตาเพิ่นพุ่นละค่อยสิได้จ้ะ นี่ดอกงามค่ะพี่จอย ดอกเดียวดอกว่าไงหนึ่ง จะมาเบิง ขาขาวงามงามเอาเด้อนี่นี่ เด็ดจกแล้ว เห็ดมันปูอันนี้ห้อยเขาตัดเอาเห็ดเบิงพี่น้อง
เฮ็ดมันปูน่ะ
<laughs> ห้อยใหม่ๆ เขาเจ้ากินจนเบิดแล้วให้เรากินซะ มาเบิ่งสองดอกสามดอกนี่ดูเอาได้บ่ อ๋อ เอาได้อยู่ ถ้าก็กำลังสีรุ่นสกรรม ให้คอยกินนั่นแน่ อุ้ยนี่กระถาก เห็ดดอกงามๆข่อย สิบ่งามก็พอเจ้านี่ล่ะจ้ะทากจ๋า <laughs> เรา กัดกินเบิดมันก็เลยบ่งาม
เราอะ เกิดมาก็ใส่ชิมก่อนแหน่ว่ามันแซ่บบ่แซ่บ เราก็อยากชิมเบิ่ง
แล้วก็อยากซิมว่าติฮะซิมก็ซิม
เราคันคันไฟกินหมดแต่ก็แสดงว่าแซ่บแล้วว่า เจ้าก็จังมาเก็บเอา
หลายดอกมึงนี่เบิ่ง
ว้าย
ตุมุติมิอยู่
วันนี้สวยเลือกได้สวยไม่เอาแบบนี้
ตุมุติมิ ไม่เอาเหรอ เจ้าคือขากแท้ผู้ใดเพิ่น เนี่ย
ปีปี
มันตุปูติปี้มันสวยนะนั่นอันนั้นดอกมันบ่งาม
ขามีแต่ขา
จ้ะ ขาเราถือกินแล้วนี่พี่น้องเบิ่งแพทเจอฝูงนี่อยู่เป็นครอบครัวเป็น family เลย อืม เต็มจอ นี่น้องเล่าพี่จอย อันนี้น้องเพิ่น
แข็งเนาะ
จ้ะอันนี้น้องดอกของพี่จอยเดี๋ยวเพิ่งดอกน้ำพี่จอยเด้อจ้ะเด้อ พุ่นนะวาด โหดโพบักโม่บักแตงอุ้ยงามคักเนาะ
งามงาม
วาย ขั้นแขว มันไม่เห็ดเพิ่นหล่นกระตาเนาะ <laughs> พี่น้อง กระตา ดีนะที่ยังมีกระตาหน่อย
ช่วง ช่วงกันคือคือเฮ็ดหล่นตะกร้าเบิ่งตะกร้าเอียนั่นล่ะ ตะกร้าน้อยๆจ้ะ
ดอกนี้มันใส่ได้บ่
งาม
เนาะงามค่ะ
ท่านแถวมันจะเหนื่อย
เอาได้อยู่
ดอกนี้เจ้าดอกนี้มันมีแต่ขาบัด
ใช่จ้ะ
นั่น
บ่บ่เห็น
เอา
ข่อยบ่เห็น ข่อยแนมบ่เห็นข่อยย่างเลยเห็ดเพราะว่าแนมเห็นแต่ดอกนี่
อ๋อ
พิจารณาแต่เรา
สายตาเจ้าคือนั่นโอ้ เจ้าป้าเป็นกินซะจ้ะ
สาย มื้อนี้เฮาจัดคลิปยาวๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
นี่เดี๋ยวสิเก็บไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องจ๋า เอา พ่อแม่พี่น้องขอมาคลิปยาวก็สิ ปนกันไปคลิปสั้นคลิปยาว
แม่นอยู่ปนกันไปเลยจ้ะผมคิดยาวไปเลย
อืม
จ้าบางคนก็ เอาที่ได้คลิปกันแท้กำลังเบิ่งม่วนๆ
<laughs> จบจ่อย
จ้าเดี๋ยวจัดให้ชุดใจไปเลยจ้า
ขั้นแขวว่าสิถ่ายคลิปยาวๆพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง กะแบตสิเบิดซะแล้ว <laughs> นี่แต่ว่าก็ได้เฮ็ดเต็มกะตากะจุใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเก็บไป เก็บไปเก็บมากะเต็มกะตาจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งเด้อ นี่จ้ะ เห็นบ่งาม เก็บไปเก็บมาเต็มจ้ะเอาก่อนเอาก่อนนี่นี่เอาก่อนเอาก่อน เอาก่อนเอาก่อน พี่น้องจ้าเมืองเก่งอยู่นี่ เอาก่อนเอาก่อน <laughs> เพชรกับพี่ เพชรกับพี่จอยงุ้มงุ้มเงาเศร้างุ้มเงาแสดงมาเรายางเลาะมาแล้วเฮาบ่ต้องยางไปเด้อ เฮาก็สิยางเมื่อ จมม่นเงื้อมเงื้อมงำงำแพทกับพี่จอย
กับปลาเป็นกินเลยค่ะ เอาสองดอกก็พอแล้ว เดี๋ยวอายที่ยังมา
จ้ะ เห็นหัวขี่หลายๆโจกขาขึ้นมาเบิ่งทีละ จังว่า เห็นหัวตอดปอดบัดนี้โจกขึ้นมาล่ะ ไหว
ขั้นเขียว
ท่านแขวคือหยัง
จะให้ไหมล่ะเก็บก็เก็บน้ำกันอยู่เฮ็ดจัง
เจ้าบ่ได้เฮ็ดอย่าให้ <laughs> นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
Dygtig til at finde dem.
ซอแดน ซอ
Du kan godt lide, kan du godt lide at filme og tage billeder?
แย่อย่าแข่งก้อนลีแพทพ่อแพทให้เล่าเด้อพี่น้องเบิ่งดอกบักใหญ่หนึ่ง ปาดพี่นะ ให้เอานักกะตาเฮาก็บ่เอาเด้อกุ้ยก็
Jo.
สิ วู
Det er utroligt.
้ เฮ้อ๋อเอาซอคำมาเฮียทูเฮีย ข้ามาดูพรกเฮียทู เดนเอาซอกู้เด้เฮีย สิ
Ja.
แพทให้เล่านักกะตาเราก็บ่เอาพี่น้อง
Oha.
ดูแฮ
กล้าบักใหญ่บักเตบอกให้ตะกล้าก็ว่าเอา
สิ อืม
อยากจะเสียฟอร์มผู้บ่าวก็เลย
Jamen det er... Jeg er ikke så dygtig.
Nej, bare tage. ฝรั่งเพิ่นก็ กินเด้อพี่น้อง
Men det er også...
Yes.
Det er en god træning, så jeg kan få tabt mig.
อ๋อ
Uha.
Ja, du skal gå.
Jeg skal have tabt mig fyrre kilo.
Ja. fyrre kilo.
Ja.
Hold da kæft.
Uha.
Jeg tror, du tager et år. <laughs> Fordi det er ikke så nemt, men ved du, ved du, du, ved du, vi gang rigtig tab,
Ja.
så du skal ligesom træning og spise ligesom,
Yes.
fordi min datter,
Ligesom en kanin.
ja, min datter, hun spiser kun ligesom meget, meget sund mad.
Ja.
Ingen fedt, ingen olie, ingen kød, bare frugt og grøntsager. Ved hun vil spise kød, hun spiser kun kylling.
Ja.
Ja, så nu hun er,
Man skal spise ligesom en kanin og, og hvile ligesom en kanin.
ja, <laughs> ja,
Så taber man sig.
ja. ข่อยก็นะข่อยให้เจ้าเอา เจ้าก็บ่เอาเนาะพ่อใหญ่เอ้ย นี่อีกพี่น้อง En eller to จ้า ว้าว
<laughs>
To
Tvillinger.
ว้า tvillinger เฮ้ย นี่ นี่เบิ่งลักษณะเพิ่นเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเพิ่นเก็บแบบนี้ฝรั่ง Jeg snakker om hvordan Se, se, kom her, kom her.
Kender I, uh, kender I, uh, hvad hedder han?
Kom. Hvad er det? Kom her, lige to her. Kom, kom.
Lav.
Nej, jeg kender ikke. Hvad?
Op fra,
En. En.
ja, op fra Langmarksvej.
Nej, jeg kender ikke så mange. Fordi jeg bor i Danmark kun i fem år nu.
Nå.
Ja, det. Og så der. Og så her, ikke?
Den er blød, den her.
Ah, bare smid ud. Her.
ดีพี่ น้อง
Nej, det er nogen, jeg, det er nogen, øh, jeg fisker med.
Nå, okay. Nej, jeg kender ikke.
Når vi er ude på fjorden og sejle.
Ja, ja. เดี๋ยวจะเก็บให้
Jamen, jeg tror, de er, de er,
เราก่อน Her.
det er Vietnam.
Nå, okay, nej, jeg kender ikke.
Nej.
นี่อีกพ่อแม่พี่น้อง อ้าวงามคักเอาให้พ่อใหญ่น่ะดอกบ่เอาบ่เอาแพทเต็มตะกร้าแล้วแพทสิเก็บให้เราสิแบ่งบังคับให้เราน้ำตะกร้าอยู่ อันเราได้หน่อยไหมเรามาที่หลังแล้วให้เพิ่นไปกินเนาะพี่น้องเนาะเห็ดเยอะแยะบ่ต้องแบ่งกันผู้ใดมาที่หลังกับแบ่งกันไปพี่น้องเพราะว่ามื้อนั้นที่แพทเก็บ ที่ว่าแพทไปคนเดียวน่ะพอแพทปิดคลิปแล้วมันบอกแล้วคนโปแลนด์มาอีกสองคนผัวเมียกับก่อนหน้าแพทกะมีพ่อแม่พี่น้องอันคนไทยขึ้นไปแล้วสองสามคนแล้วก็แพทอีก มันก็บ่เหลือให้เขาแหละพี่น้อง เขาก็บ่ได้แพทก็เทให้เราเบิดเลยในถุงแพทว่าเอาไปเอาไปทั้งเมียเพิ่นน่ะอยากได้เบิดเพราะว่าแพทมีในทั้งตะกร้าทั้งในถุงทั้งแฟนเล่านั่นทั้งผู้ชายว่าพ่อพ่อให้เธอแพทว่าเอาไปเลยไปเลย เพิ่นเกรงใจเพิ่นก็บ่กล้าเอาเบิดพี่น้องจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็อีกอย่างหนึ่งแพทกลัวสิแบกเฮ็ดลงมาเนาะก็แบ่งแบ่งกันไป มันจะหนักกับแม่พี่น้องจ้าเฮ้ยดิดิไทยเฮ้ยเอาให้เล่า
Og bare spise dem. Øh, bare lige stege dem.
เอาให้พ่อใหญ่ฝรั่งเลือต้นเล่าบ่ได้
มากำมากำมาให้เรา
นี่พ่อใหญ่นี่อีกดอกหนึ่ง เฮ้
Det er jo næsten ligesom kylling.
เฮ้อินออดนี่ดิเฮ้อเนี่ย
Ja. Ja.
เนี่ย
Jeg har lige taget.
แล้วว่ามาน้ำตุกข่อยนะที่จะได้เฮ็ดที่ได้เฮ็ดหลาย
Jeg har lige taget.
Ja, altså her. Tag her. Du plukker den der, ikke? Du tager bare den. เดี๋ยวเก็บไว้ให้เราก่อนพี่น้องอื้อมีแต่ดอกงามๆคอยให้เจ้านี่
Ja.
อืม Den er så flot.
โอ้ดูเฮนรี่วะ
Ja.
Meget flot, hva'?
Det var godt, jeg lige mødte jer.
Ja. Jeg har sagt jo, mig og min veninde bare sammen med os.
Ja.
Sammen med os. Så.
ข้าหมายว่าทุกคนดูข้ามา
Ja, så får du svampe.
Ja.
Her. พุ่นน่ะ
จะดอกยังยังงามๆเนาะไปเปล่า
เอ้ยเอาให้จ้ะเอาไปเอาไป
Oha.
เอาไปอู้แห่แล้วปะแล้วก็เริ่มได้หลายแล้วพี่น้องหันแล้วยางเองแล้วบ่ได้ดอก
ก็เกินแนมหาตั้งแต่หมองมันตั้งตรวจตรวจอยู่
แนมหาแต่ดอกเจนเทินนั่นแหละอืมนี่ขนาดเหลือจากคนเก็บไปได้พี่น้องเอาเบิ่งสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ตัวนี้ตัวขากวางแมนแมนขากวางปุ่นเรากินอยู่ข้างในปุ่นบ่เอาบ่เอาเฉพาะเพิ่นบ่เอา อ๋อคลิปนี้แพทก็สิได้ฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องอันสิปิดคลิปก่อนเพราะว่าแบตสิเบิดละจ้ะสิได้โทร หา
Nej, det er ligesom kylling.
ลูกหาแฟนจงไว้คือเก่าล่ะ
Ja.
อัน
Eller um,
กล่องแพทคือเบิดเกิ่งเจิงจังสิ
tørre dem og
กล่องเบิดเจอเบิดเจอ
อุ้ยเบิ่งเบิ่งก็เฮ็ดอันนั้นอันตั้ง
ดอกบักไง
อือ
ไปพ่อแม่พี่น้องนี่ ได้หลายเติบแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้านะจ้าสวัสดีจ้าคุณเอนจอย
ค่ะ
เอาใส่ล่ะ
Hvad med sådan noget som trøfler?
คุณเอ็นจาก็สิ <laughs> กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ
Fundet dem?
จ้า ไป
ดีค่ะ
อันแคนูเซียฟาเวนเวน
Se der.
มินเวน
Ja, den er den der, ja.
พ่อใหญ่เราบ่สนใจนะเฮาเราสิเอาเห็ดอันเราจะเอาเห็ดแม่มด
Det er...
เอาเจ้าลายไปโหลดข่อยไปแล้วไป
Hvad er det?
เดี๋ยวไปซอยเรา เก็บเห็ดก่อนพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเจอ
Det er en.
กันคลิปหน้าด้วยจ้ะคลิปนี้ยาวๆจัดเต็มจัดให้แล้วนะจ๊ะสำหรับแฟนคลับที่ขอมา
Er det Prøv her. Nej.
เนาะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้า
Er det?